สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง ASUS ProArt P สิบหก H เจ็ดหกศูนย์หก W X โน้ตบุ๊กที่เป็นเครื่องท็อปสำหรับชาวครีเอเตอร์และคนที่ต้องการสเปคระดับสูงที่สุดในการทำงานมาดูว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้าง และมันเป็นเครื่องที่ดีแค่ไหนกันเถิด ซี พี ยู และ จี พี ยู ท็อปสุดๆ ASUS ProArt P สิบหก ใช้ ซี พี ยู AMD Ryzen AI เก้า HX สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นชิปเซ็ตท็อปที่มีความเร็วสูง และสามารถทำงาน Multitasking ได้อย่างไหลลื่นมีความเร็วพื้นฐาน สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์แต่สามารถ boost ถึง ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นอกจากนี้ยังมี เอ็น พี ยู ที่มีความสามารถสูงถึง ห้าสิบ TOPS ช่วยในการทำงาน เอ ไอ ที่เร็วและประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ แล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ เอ ไอ มากมาย เช่น Adobe Premiere Pro ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจาก เอ็น พี ยู นี้ สำหรับ จี พี ยู ASUS ProArt P สิบหก มีการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX ห้าพันเก้าสิบ Laptop ที่เป็นตัวท็อปของฝั่งโน้ตบุ๊กมีหน่วยความจำสูงถึง ยี่สิบสี่ จี บี จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ช่วยในการทำงานกราฟิกและ วี เอฟ เอ็กซ์ ขั้นสูงได้อย่างไม่ติดขัด นอกจากนี้ยังมีการ์ดจอออนบอร์ด AMD Radeon แปดเก้าศูนย์ เอ็ม ที่เร็วมากๆ ช่วยในการทำงานทั่วไปและการแก้ไขภาพวิดีโอด้วย สเปคและคุณสมบัติที่เต็มไปด้วยความสามารถ ASUS ProArt P สิบหก มีขนาด สามสิบห้าจุดสี่เก้า x ยี่สิบสี่จุดหกเก้า x หนึ่งจุดสี่เก้า หนึ่งจุดแปดสาม เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดเก้าห้า กิโลกรัม เป็นเครื่องที่ไม่หนาและไม่หนักเกินไป แต่ภายในมีสเปคที่อัดแน่นและเต็มไปด้วยความสามารถ มีหน้าจอแสดงผล OLED ขนาด สิบหกจุดศูนย์ นิ้วความละเอียด สี่ เค พร้อมสัดส่วนพื้นที่ต่อหน้าจอ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้การทำงานหรือเล่นเกมได้อย่างชัดเจน และมีค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทำให้การเล่นเกมหรือดูวิดีโอได้อย่างไหลลื่น สำหรับ แรม ASUS ProArt P สิบหก มีความจุ หกสิบสี่ จี บี พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างเร็วและไหลลื่น และมีความจุก็ให้มาใหญ่ถึง สอง ที บี เอ็ม สอง NVMe PCIe สี่จุดศูนย์ เอส ดี ที่สามารถเก็บไฟล์ภาพหรือวิดีโอได้เยอะมาก พอร์ตก็มีมากและครบถึง หก พอร์ตทั้งหมดมี ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ Gen สาม Type C ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C HDMI สองจุดหนึ่ง F R L สาม ห้า มิลลิเมตร Combo Audio Jack ดี ซี In และ เอส ดี Express เจ็ดจุดศูนย์ Card Reader ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ดีไซน์และคุณภาพที่พรีเมียม ASUS ProArt P สิบหก มีดีไซน์ที่สวยงามและพรีเมียมตัวเครื่องมีสีดำ Nano Black ที่ผิวเนียน และมีกระบวนการชุบผิว Anodizing ช่วยลดแสงสะท้อนได้มากขึ้นทำให้ไม่ติดฝุ่น และมีความสะอาดตัวโลโก้ก็มีรูปแบบใหม่ที่มีความโค้งมนของการออกแบบ และมีความมินิมอลไปในตัว บานพับของหน้าจอและตัวเครื่องมีความทนทานมากขึ้นกว่าเดิม และเปิดออกมาได้ง่ายด้วยมือเดียวเพราะใช้แบบ Stealth Hinge ระบบระบายความร้อนและมาตรฐานที่แข็งแกร่ง ASUS ProArt P สิบหก ใช้เทคโนโลยี Tri-Fan หรือพัดลมถึง สาม ตัวช่วยในการระบายความร้อนได้ดีขึ้น และมีแผ่น Vapor Chamber ที่ช่วยถ่ายเทความร้อนออกได้ไว และมีโลหะเหลวที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนใน ซี พี ยู เครื่องนี้ยังมีมาตรฐานทางการทหารระดับ U S M I L S T D แปดหนึ่งศูนย์ เอช ทำให้ใช้งานได้ในสภาวะที่มีความขีดสุดในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทนต่อฝุ่น ทราย ความชื้นสัมผัส หรืออุณหภูมิที่ลดต่ำหรือสูง หน้าจอทรงพลังสำหรับครีเอเตอร์ ASUS ProArt P สิบหก มีหน้าจอ ASUS Lumiere Pro แอล อี ดี ขนาดใหญ่ถึง สิบหก นิ้วคมชัดถึง สี่ เค พร้อมค่าสีที่ตรงในระดับ Delta E หนึ่ง ทำให้การทำงานหรือเล่นเกมได้อย่างชัดเจนและสีสันสดใส คีย์บอร์ดและทัชแพดที่สะดวกใช้งาน คีย์บอร์ดเป็นแบบ backlit chiclet ที่มีความห่างของแต่ละตัวพิมพ์อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรทำให้พิมพ์ได้อย่างสะดวก และมี Virtual ASUS DialPad ที่เป็นการทำงานด่วนของแต่ละโปรแกรมทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างง่ายดายและเร็วรวดเร็ว ระบบปฏิบัติการและซอฟต์แวร์ที่เต็มไปด้วยความสามารถ ASUS ProArt P สิบหก มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Home และมีการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ และ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Basic มาให้เราใช้งานได้เลยทันที ซึ่ง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Basic ฟรี สิบสอง เดือนให้ใช้งาน Outlook แบบไม่มีโฆษณา และเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลบนระบบคลาวด์ขนาด หนึ่งร้อย จี บี ประสิทธิภาพที่เต็มไปด้วยความสามารถและ เอ ไอ ASUS ProArt P สิบหก มีประสิทธิภาพที่เต็มไปด้วยความสามารถมี ซี พี ยู และ จี พี ยู ที่ทำงานได้อย่างไหลลื่นและเร็วนอกจากนี้ยังมี เอ ไอ ที่ช่วยในการทำงานมากมายช่วยให้การทำงานของแต่ละโปรแกรมประมวลผลเร็วขึ้นมีเครื่องมือ เอ ไอ พิเศษจาก ASUS ได้แก่ ProArt Creator Hub, StoreIQ, Muse ทรี และ ASUS Dialog Control Panel StoreIQ X GoPro Integration โปรแกรม StoreIQ ใน ASUS ProArt P สิบหก มีสิทธิ์ใช้ GoPro Premium ฟรี หก เดือน และมีการทำงานร่วมกับกล้อง GoPro ได้รวดเร็วจัดระเบียบภาพถ่ายและวิดีโอได้โดยตรงผ่าน StoreIQ และสามารถเข้าถึง GoPro Cloud ได้อย่างไร้รอยต่อ Copilot Copilot ช่วยในการค้นหาสิ่งต่างๆ ด้วย เอ ไอ และสามารถสรุปข้อมูลได้อย่างรวดเร็วสอบถามสิ่งต่างๆ ได้เลยทันทีเช่นการวางแผนในการทำงาน สรุปหน้าเว็บไซต์ที่รับชม สร้างภาพตามไอเดีย และอื่นๆ Live Captions Live Captions เป็นการรับคำบรรยายแบบเรียลไทม์ในวิดีโอที่เราเปิดทำให้เราได้คำบรรยายที่เร็วและแม่นยำขึ้นกว่าเดิม ลำโพง Dolby ATMOS ASUS ProArt P สิบหก มีลำโพง หก ตัวเป็นระบบเสียงสเตอริโอปรับแต่งด้วยเทคโนโลยี Dolby ATMOS ที่ให้ความกระหึ่มเสียงมีมิติมากๆ และการเล่นเสียงรอบทิศทางทำได้ยอดเยี่ยมมากทำให้การเล่นเพลง ภาพยนตร์ หรือวิดีโอต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์ Windows Hello และ Adaptive Dimming ASUS ProArt P สิบหก มีเทคโนโลยี Windows Hello ที่เป็นการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกหน้าจออย่างรวดเร็วทำให้มีทั้งความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวขั้นสูงและมี Adaptive